นี่ค่ะทุกคน ทุกคนเคยเห็นไหมคะ น้อยหน่าสีม่วง เราไม่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะทุกคน เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มาชิมกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชิมน้อยหน่าสีม่วงนะคะทุกคน ไม่เคยกิน แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ดูค่ะ น่ากินไหม เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาชิมกันเลยว่าจะอร่อยแค่ไหน จะอร่อยเหมือนน้อยหน่าที่เราเคยกินหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ ข้างในมันก็เหมือนกันเลย ดู ออกม่วงๆ ชมพูชมพู เดี๋ยวมาชิมกัน ของโปรดเลยนะคะ น้อยหน่า อร่อยกว่าสีเขียวอีก ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นครั้งแรก ต้องเอาเม็ดไปปลูกบ้างละ มาเที่ยวบ้านที่ฝางนะคะทุกคน เขาขายถุงละ 20 บาท ได้เยอะมาก ได้ตั้งหลายลูก หวานมากค่ะ ที่ฝางอากาศดีมากค่ะทุกคน